ไม่ต้องเดินทางดีกว่า ย่านว่ะ
อ่ะ
บักสามมึงได้มาเตี๋ย
ต่อไปนะครับเราจะไปถ่ายทำ บรรยากาศเพื่อนในห้อง
จะได้อ่ะ แปดบาทเนี่ย
นี่แอด
เจือแล้วลงคอนะ
อันนี้เขาจอมบ้ากามรอบกัดแต่เด็ก เด็กเนาะเด็กมหนึ่ง ดูครับจังหวะลิ้น อันนี้พี่ประธาน อาจจะดูติ้งต้องไปเล็กน้อย อ่านเออ
ที่รัก เอาเขาด้วยดิ
อ่ะมีอะไรฝาก
ไม่มีไปเหอะไปไปไป
อ่ะมีอะไรฝากความคิดถึงไหม
รักเพื่อนทุกคนค่ะ นี่นี่ เธอกับฉันเพื่อนกันตลอดไป
เออ เออ ซึ่งซึ่ง <laughs> เอามีอะไรฝาก ปวดเขียว
เดี๋ยวคนคนอยู่เรื่องไทยไทยเห็นดังเลย
ดูสิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวแล้วคนนี้ล่ะ มาดูกลุ่มนี้กันบ้างฮะ มีอะไรฝากความคิดถึงถึงเพื่อน
สวัสดีค่ะ รักเพื่อนๆทุกคนรักเพื่อนๆทุกคน
ครับ
สวัสดีค่ะ ไม่ถ่ายวิดีโอ
มา
รักเพื่อนๆทุกคน
เดี๋ยวอันนั้นเจ้าบ่า
เขาตลอดไปด้วย
ค่ะ รักนะจุ๊บจุ๊บ
แค่นี้แหละ
มีรักนะจุ๊บจุ๊บ
เราแล้วไอ้อ้วนนั่นน่ะ
ไอ้วันมันโทรศัพท์แล้ววะ
อ้วน
หมู
อ้วน
เงยหน้าดูหน่อยดิ what หัว อะไร
อ่ะฝากความคิดถึง
เพื่อนจากกันไปก็อย่าลืมคิดถึงกันด้วย
พี่คุยยังไม่พูดเลย
เออ
รักเพื่อนๆทุกคน หาได้เนาะ
อ่ะ อ่ะ
ใช่นานๆถึงใจเวลาคิดถึงโทรอะไรอย่างเงี้ย
สิ อีโอมือวันที่ซีมึงอย่าลืมว่าแม่มันนันที่ไทยของสมมติไปนะเด้อ
โอ้ สมองอยู่ข้างหน้าเนี่ย
สมาไอ้สมาคนน่ะโอ๊บอย่าลืมมาวันแม่มันที่ไทยเนี่ยของสมมติไปน้ำเด้อสิลงความไว้ลูกงูน่ะ
แอปเปิล
เอาแล้วมามาแน่ไปลงลูก บ่ลืม บ้ามีโทรไปเตือนมึง
มาเอาโทรศัพท์ ฝ่ายแข่งกระดกกระเดียดสมาเต็มแล้ว เต็มแล้วกัน
อ๋อข้างในนั่นเหรอ
กูก็ทำกูได้วันละยี่สิบนะ
มีไหมเด็กรอ
ตอบมาดิใกล้ยังไม่ใช่มันใกล้มันใกล้กันสิ มันใกล้กันยืน แอบสวยจังเลย
มาใกล้เขาเลยต้องเด็กรออยู่บักใกล้น่ะ
เที่ยวกับเต็มวัน หน้าแดงหน้าแดงหน้าแดง
มาบอกตามมาบอกฮา
มีอะไรมีอะไรจะพูดไหม
มันจะอยากไหนเป็นยังเจอก็ไม่
มีอะไรพูดไหม
ไม่ค่ะ
<laughs>
ย่องกินนะย่องกินเดี๋ยวนะ
มีอะไรจะพูดไหม
ปัญญาอ่อนมาก ฝันมาได้ยังไงวะ
เปล่า
กูมียางมาบุ๋ม
อ๋อโอ้ละนอ
ที่ใจเป็นผม
เอาโอละนอ
เออเอาแป้งมาท่าหน่อย
เอาโอละนอหน่อย
อย่าหนาทีมพัวถ้าแป้ง